ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เทิน สาธุ ครับเป็นไงครับเข้าพรรษาหยุดไป2 วัน วันอาสาฬหบูชาก็ทำบุญใส่บาตรนะ การที่เรา ได้สร้าง บุญไว้ นะครับประวัติองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุฬาลงกรณ์นะพระมหาบพิตรท่านเปลี่ยนเครื่องทรง ก็เรียกว่าเข้าฤดูฝนเต็ม ที่นะอันนี้ก็เปลี่ยนฤดู วัดที่วัดพระแก้วนะเปลี่ยนเครื่องทรง ของพระแก้วมรกตถือว่าโอ้โห เนี่ยประเพณีอันดีงามของไทยเรา ก็ยังเหนียวแน่น แล้วก็ยังสืบต่อ กันมานะครับทุกวันถือว่า พระมหากษัตริย์นะท่านก็ยัง เนี่ยเป็นผู้นำที่ดีเลิศของเมืองไทยเลยก็ว่ากัน ของในโลกเราเนี่ยนะ ท่านเปลี่ยนเครื่องทรงให้ทุกคนได้ถ่ายทอดให้ดูแล้วก็ยัง ส่งน้ำ พระนะ เนี่ย ประเพณีของไทยเราก็จะอย่างนี้แหละนะ พี่น้องกันชาวไทยเราก็นะแห่ทำบุญใส่บาตรวัดวาอารามต่างๆโอ้ทั่วทุกสถานที่ ถือว่า ไม่มีนะไม่ค่อยมีในโลกนี้ก็จะมี ประเทศไทยทำบุญใส่บาตรเสร็จก็ทำทาน นะ จะมีที่ไหนล่ะ เกินของประเทศไทยเรา น้อยนะไม่มีหรอกครับ ทำบุญตักบาตรทำทาน อานิสงส์ การถวายผ้า อาบน้ำฝนเนี่ยนี่ นะ ทำให้พระคุณเจ้านะมีผ้าผลัดเปลี่ยน หมุนเวียนนะในฤดูเข้าพรรษา นะพูดถึงว่าพระอยู่ประจำพรรษาไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ไม่ได้ไปไหนออกไปไหนก็ลำบาก จะไปไหนทีก็ต้องค้างคืนก็ไม่ได้จะต้องเรียกว่าสตะอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้เมื่อวานฟังเขา นะเทศอยู่ฟังพระเทศเมื่อวานผมไปทำบุญ ก็ต้อง กว่าจะได้ นะก็จะมีเครื่อง มียาส่วนมากจะเน้นยาเป็นหลักนะ ส่วนมากฤดูฝนเนี่ยจะมีการเจ็บป่วยอะไรต่ออะไร มียาแล้วก็จะมี สองแล้วก็มีอะไรนะ เครื่อง กินนะ เครื่องฉันที่พระฉันจะเป็นปลากระป๋องปลากากระป๋องช่วงฝนตกออกไปไหนลำบากเนี่ยจะต้องทำอาหารกินในวัดกันนี่นะจะเป็นอาหาร จะเป็นของที่ เป็นก็ไม่ได้พระทอดอะไรก็ลำบากหมดแต่นะของที่เราทำฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเนี่ยมีชีวิตอ่ะพระคุณเจ้าทำไม่ได้นะ ก็เลยเนี่ยแหละ เขาถึงได้จัด พอสงฆ์ก็เลยจัดแบบปลากระป๋องปลากากระป๋องนมโอวัลติน มาม่า เรียกเครื่องไทยธรรม หรือว่าถวายเทียนจำนำพรรษานะอ้าวบางคนยังไม่รู้อานิสงส์นะ การที่เขาจะถวาย ต้องให้ถูกหลักนะ ถูกหลักอัธนามัยหนึ่ง พระ อาบน้ำฝนนะจะได้อานิสงส์ในการ ทำบุญใส่บาตรสอง นะผ้าน้ำฝนนี่ถือว่าพระคุณเจ้าได้ใช้แล้วนะ เปลี่ยน ขับเปลี่ยน ในช่วงอยู่ฤดูกาลพรรษา แล้วก็ของเครื่องกินเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็น นมโอวัลตินปลากระป๋องมาม่าผักกาดทุกอย่างเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้พริกกระเทียมมันขึ้นราไม่เอาแล้วก็ใส่พริกน้ำพริกเผาอะไรแต่อะไรไปกัน อยู่ในเครื่องห่อ ที่เขาไปถวายพระคุณเจ้าฉะนั้นแล้วก็นี่แหละครับ อานิสงส์จะได้รับแน่นอนเลยนะมันหลายอย่างเลยผมจำไม่ได้ เมื่อวานเขาฟังเขาพระเขาเทศ แล้วก็ยังมีพระคุณเจ้าไปบิณฑบาตไม่ได้ฝนตกทำไงเดี๋ยวนี้ก็ฉันปลากระป๋องปลากากระป๋องหุงข้าวต้มมาม่า หรือ แนนมโอวัลตินกาแฟอะไรทุกอย่างแหละได้หมดอะเครื่องเนี่ยเขาเรียกว่าไว้ฝนมันตกจริงอะบ้านนอกมาก่อนนั่นนะ ร่มเริ่มอะไรก็ไม่ค่อยมี อานิสงส์ที่พระคุณเจ้าเขาเลยจัดให้มีการถวายพุ่มพรรษาเทียนจะนำพรรษา ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ย ผ้าเปียกอะ มีสองชุดสองชุด ตำหรับพระก็จะมีแค่ ผ้าสบงผืนหนึ่ง จีวรผืนนั้นสังกติ เดี๋ยวนี้ต้องมีอังสะมีอะไร ผ้าเปลี่ยนไว้สำหรับอาบน้ำฝน จะเหมือนแต่ก่อนก็ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวขึ้นลาป่วยไข้มาอีกลำบากมียา ก็จัดเป็นกล่องไปนะ ใส่ไปดีทั้งนั้นนะต้องเอาของไม่ดีมาถวายพระไม่ได้บาปนะ เนี่ย ไอ้ของพวกน้ำ ที่สำหรับ พระ ที่หยุดวันฝนตกหรือพระออกรับบิณฑบาตไม่ได้หรือพระ ออกมาจากวัดไม่ได้อะไรอย่างนั้นเนี่ยที่เขาถวายกันเป้าหมายก็คือตรงนี้แหละนะ จะได้รับอานิสงส์ มากมายเลยนะครับก็ขอเป็นของขวัญกันไปอะไรกันไป ถือว่า เป็นการ ทำบุญพรรษานี่นะ ที่พรสงฆ์ได้รู้มานะครับก็แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบกัน ผ้า พระก็จะได้ ไว้ใช้นะไว้ผลัดเปลี่ยนยาม อยู่ที่วัดอาบน้ำส่งน้ำนะ ก็มีเยอะๆก็บางองค์ก็มีเยอะไงบางองค์ก็ไม่มีเลยนะ เขาถวายในช่วงนี้ทำไมเขาถึงหิ้วของขวัญกันไปอะไรกันไป ก็ยังทำได้อยู่กันอีกนะเนี่ยยันเนี่ย วันที่28นี่แหละถึงวันอาทิตย์นี้นะ แต่ข้าราชการเขาหยุด3 วัน 4 วันโรงงานเขาก็ไปกันลืมไปหมด3 วันนะ เห็นบ้านนอกไปบ้านนอกกันเยอะเอากลับมาก็ มาทำบุญกันเพราะวัน ที่28นี้เป็นวันพ่ออีกนะต่อจากเข้าพรรษาเนี่ย วันเฉลิมพระชนมพรรษาขออภัยนะ นี่ก็เป็นงานของในหลวงเราอีกแหละนะในรัชกาลที่10ถือว่าเราดีโชคดีอยู่ได้ นะ 2-3 รัชกาลเลย2รัชกาลนี่ถือว่าโชคดีมากนะคนเรานะ หายากนะ เนี่ยเราจะมีบุญ ได้อยู่กับพระองค์ท่านเนี่ยเมื่อวานท่านก็เปลี่ยนทำบุญใส่บาตรเปลี่ยนผ้าน้ำฝนเปลี่ยน พระแก้วนะเครื่องทรง ผู้นำเนี่ยที่ดี ก็คือ ลูกๆก็จะตามกันหมดเลยนะอันนี้ถือว่า สุดยอดนะก็ผ่านไปช่วงเข้าพรรษานะ ใครจะซื้อบัตรผมก็ขายเทียนพอจะอ้าปากลืมตาได้บ้างนะ มีทั้งเทียนมีทั้ง เทียนก็คือจุดแสงสว่างเนี่ย พระบ้านนอกจริงเขาก็ใช้แสงเทียนนี่แหละนะ จะเป็นงานบวชอะไรก็แล้วแต่นะกลางคืนกลางค่ำสวดมาศาลาวัดไฟดับเขาก็ต้องใช้เทียน แม้กระทั่งบ้านพรสงฆ์นี่ก็เหมือนกัน เวลาไฟดับไม่รู้จะเอาอะไรแล้ววัดเทียนสว่างแล้วชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยังดี จะเอาไฟที่ไหนนะก็ไฟมันดับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีวิธีแก้ไขกัน ถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนถวาย บางคนก็ถวายเครื่องไตรจีวรแล้วแต่ความพร้อมนะ เนี่ยมันก็เป็น บุญกุศลทั้งนั้นแหละนะถือว่า ทำตามประเพณีคนเราก็ทำบุญวัดวารามก็ทำบุญกันเยอะเลยนะ เนี่ย ซื้อไปใหม่ๆของดีๆ ผมเนี่ยจัดปลากระป๋องสามแม่ครัวเนี่ยไอคิวมั่งนะมาม่าไวๆนมตามารินะ โอวัลตินอย่างดีแถม ประกาศกระป๋องให้ ทั้งเครื่อง กระป๋องอย่างดีเลยนะทำถวายพระคุณเจ้าจัดใส่ห่อไว้ชุดหนึ่ง300 500แล้วแต่ บางคนถูกใจเขาเอา500ชุดใหญ่บ้างชุดเล็กบ้างนะเทียนบ้างนะใส่พรรษานะครับเอาขอ ผ่านไป ก็ยังมีเวลาทำกันยังได้อีกนะ นู่นเลยนี่นู่นเลยเนี่ยเดี๋ยววันที่28นี่ก็ทำบุญใส่บาตรอีกพรสงฆ์ก็ ปีนี้ ได้ปรึกษาน้องๆแล้วว่า นิมนต์พระ9รูปรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะ หลังจากนั้น เราก็ จะนะหุงข้าวต้ม หรือจะเลี้ยงข้าวมันไก่เราก็ว่างั้น จะเลี้ยงข้าวมันไก่โอ้ข้าวมันไก่เบื่อแล้วพี่กินกันจังเลยพี่พรสงฆ์เลี้ยงจังเลย เอาหุงข้าวต้มกันแล้วกันนะ สัก3หม้อแขก ใช้หมูตั้ง20 กิโลหมูบดนะ แล้วพวกเรามาช่วยกันทำนะคนเดียวทำไม่ไหวนะ หมูบดกุ้งแห้งตัวใหญ่ จัดใส่ไปเลี้ยงพระคุณเจ้า9รูปที่เหลือ เลี้ยงพี่น้องในชุมชนของเรานะ ชุมชนอื่นๆจะทำก็ได้นะ วันปิยะไอ้วันเฉลิมเนี่ย พรสงฆ์ทำมาแล้วติดธงมาแล้วซื้อธง บ้านพรสงฆ์มีขาย ติดเสาธงรูปพระฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวนั่นติดสวยเลยนะธงพึบหมด นะ ชุมชนอื่นผ่านมาเห็นเขาก็ทำตามกัน และเรายังนิมนต์พระมาแล้วด้วยบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง หลังจากนั้นก็ บิณฑบาตเสร็จก็ ข้าวต้ม3หม้อแขกใหญ่ๆนะหม้อแขกเบอร์50นะ เลี้ยง ทุกคนนะโอ้โหไม่ต้องกลัวนะ ไปพอแจกเนี่ยเราทำทานเนี่ยทำบุญเสร็จก็ทำทาน เนี่ยพอสงฆ์ก็ จะฟักอีกสักหมื่นครึ่งหมื่น เป็นหมื่นเนี่ยนะหมูด้วยข้าวด้วยอะไรด้วยก็นี่แหละแจกใส่เข้าไป นะทุกอย่างถ้วยโถชามก็ต้องเตรียมมาให้เขากินกัน นี่อันนี้ก็ถือว่าเรา สร้างกุศลนะทำบุญทำทาน นะ มันทำทานให้คนกินบ้างนะ อันนี้สงฆ์จะได้ตามตัวไปนะจะได้มีบริวาร นะ ซึ่งเรื่องหมานี่ไม่ต้องกลัวทำอยู่แล้วนะ พระพรหมยานนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ ท่านก็บอกว่าโอ้คนที่เลี้ยงหมาเยอะๆเลี้ยงแมวเยอะๆตั้งใจทำบุญดีๆให้กับสุนัขจรจัดแมวจรจัดหรือหมาอะไรก็แล้วแต่ นะพวกนี้ ดับขันชีวิตลงไปแล้วเนี่ยจะไปเกิดเป็นโน่น นางกวาเทวดาหรือว่าปิดประตูนรกก็ว่างั้นนะ ท่านเทศนะผมฟังดูเรื่อยไอ้ผมมันเราคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราก็ต้องสนใจก็ฟังหน่อยเว้ย ก็ฟังมาก็ถูกใจเรา นะเขาว่าปิดประตูนรก ดีไม่ดีไปเป็นเทวดานนเนี่ยเขาว่างั้น ที่จริงเขาว่าเป็นชาติสุดท้าย แมว หมาเนี่ยเป็นชาติสุดท้ายของการทำดีไม่ดีของมนุษย์ และชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายก็จะไปเกิดเป็นคน ได้เกิดเป็นอะไรผู้รักมากผู้ดีเกิดเป็นอะไรกสีตาสาเกิดเป็น แล้วแต่ดวงจิตของแต่ละคนจะไปเป็นเทวดาบางทีก็ไปเป็นนางฟ้าแล้วแต่นะ เขาว่างั้นนะ เพราะฉะนั้นเราเลี้ยง หมาเลี้ยงแมว มันก็เป็นการเลี้ยงคน แต่จิตที่เป็นจะไปเป็นคนชาติสุดท้าย โอ้ถือว่าได้บุญมากนะหลวงพ่อพรหมยานนะ วัดท่าสุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เก่งนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศรีวัดธรรมเขาบุญนาคนะไม่ธรรมดานะ นะ ท่านบอกมาอย่างนั้นนะผมก็ว่า ก็ตามท่านแหละนะครับท่านก็ดูเอาใน YouTube อะนะ เท็จจริงผมก็ไม่รู้ผมก็ว่า น่าจะจริงว่ะนะเพราะฉะนั้นแล้ว นะเราก็ทำตาม รูปแบบของเรานะที่เราทำได้อ่ะนี่หลวงพ่อพรหมยานท่านว่านะ พรส่งนะเราไม่ได้ว่าผมนะผมดูเอานะ ก็ทั้งหมาทั้งแมวทั้งอะไรเราเลี้ยงเลยเขาว่าตายไปเดี๋ยวเกิดเป็น เทวดาไงก็ดีเหมือนกันแหละ จะต้องมาลงมาเกิดแล้วนะ เอาใครที่เช่าพระผมไปเนี่ยได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแน่นอน ก็แมวก็วันปลาทูแค่แม่ปลาทูอย่างเดียววันละ100เกือบ200แล้วส่วนอาหารเม็ดอีกเดือนละไหลก็เป็นกระสอบใหญ่นะเกือบ 2,000 นะทำไมแมวนะถ้าหมานะไม่ต้องกลัวข้าววันละกระสอบ เขาให้ข้าวมานะลงศรีธนโชติโอ้ข้าวเป็นเม็ดเลย แม้ตอนนี้พรสงฆ์ไม่ต้องซื้อข้าวแล้วซื้อแต่ไก่ ไก่วันละ5จาก40โลเป็น50โล นะไก่ผสมตีให้เละนะบางทีก็บดประมั่งเสร็จจากนั้นก็เอาไก่ใส่ ผสมให้หมาแล้วก็มีอาหารเม็ดอีกเดือนละ8เดือนนึงใช้8กระสอบอาทิตย์ละ2กระสอบเนี่ย ผสมไปผสมโอ้โหเดี๋ยวนี้แพงแล้วกระสอบเกือบ800อาหารเม็ดนะ แต่ก่อนเนี่ยกระสอบละ500-600ไก่มันก่อนโลละ7 บาทที่นี่โล20-25 บาทเอ้า โครงไก่นะมันขึ้นหมดเลย เราก็ปรับเปลี่ยนได้แต่หมาก็กินอิ่มทุกตัวแหละนะ แต่ทีนี้หนักค่าจ้างไปเลี้ยงหน่อยสิ ก็ต้องเดือนนึงก็ไอ้คนหุงข้าว200ต้องใช้เขา ทุกวันเนี่ยมันช่วยหุงข้าวโดยงั้นพรสูงก็จะขึ้นมาถ่ายทำพระไม่ได้ หลังจากนั้นก็เป็นค่า คนหุงข้าวแล้วก็ไปนู่นแล้วไปเป็น คนไปเลี้ยงหมาเนี่ยพรสงฆ์ก็เริ่มไปเลี้ยงเองแล้วตอนนี้อาทิตย์หนึ่งไป3 วัน บางทีก็ไป4 วันบางทีก็ไป5 วัน บางทีก็ไป2 วันบางทีก็ไม่ได้ไปเลยเพราะว่ามันมีธุระอะไรก็ไม่ได้ไปร้านก็ไม่ได้ปิด นะนี่ก็เนี่ยแหละนะไปเลี้ยงสุนัขจรจัด ใครมาทำบุญกับพระเจ้าพระผม ก็จะได้ตังค์ด้วยนะทำบุญให้กับสุนัขจรจัดนะเป็นค่าอาหาร หมาด้วยนะผมแบ่งไปสมมติให้มา10,000ผมแบ่งให้หมา 3,000 แล้วผมจะร่วมสร้างนะถวาย ให้กับวัดบางหลวงหัวป่าร้างสร้างสมเด็จพุทธจารย์โตสร้างพระอุโบสถสร้างหอกองหอระฆัง เขาบอกมาว่าเดี๋ยวไปถวายนู่นเลย เข้าพรรษานี่เขาถ้าท่านไม่ได้มาที่อยู่กรุงเทพนะ ไม่ได้มาก็เลยไม่ได้ถวายไปถามลูกศิษย์แล้ว มาถวายนู่นเลยรวมไปถวายเดี๋ยวงาน ทอดกฐินปุ๊บถวายเลยเรารวมจากนี้เป็น 20,000 ก็เป็น 30,000 40,000 แล้วก็ไปไหวพร้อมกันนู่นเลย บอกยังสร้างอีกยาวนานทั้งโบสถ์ทั้งหอกองทั้งหอระฆังสมเด็จพุทธจารย์โตเพิ่งจะขึ้นฐาน หน้าตักกว้าง25 เมตรเนี่ย กว้าง17 เมตรสูง25 เมตรวัดบางหลวงหัวป่าร้างใครจะมาร่วมทำบุญตรงนั้นก็เชิญเลยนะครับผมเป็นสะพานบุญบอกเสียงให้บอกให้ แต่ส่วนท่านที่ เช่าพระผมไปเนี่ยผมก็จะไปร่วมสร้างกับเขาด้วยนะผมใจผมเป็นอย่างนั้น เนี่ยเจตนารมณ์ผม ได้มากได้น้อยอะไรก็ไม่รู้ก็รวมๆไปเขาบอกออกพรรษาวันแรกเลยนะกฐินปีนี้ก็ไปถวายนั่นเลย 30,000 40,000 50,000 ก็ว่าไป เอาละครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขอากาศดีฝนตก เข้าพรรษาแม้ฝนหยุด2 วันที่นี่นะที่อื่นอาจจะตกเยอะ มีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้ร่ำให้รวย พรใดประเสริฐจงเป็นของที่รักของทุกท่านทุกคนนะทำบุญพรรษาปีนี้ นะ มีแต่ความดีเข้ามาในบ้านเรานะทำบุญใส่บาตรเริ่มตั้งแต่วันนี้ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับนะอย่าไปอายในการทำบุญนะอย่าไปตะหนี นะถ้าเราเป็นตะหนีในการทำบุญเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้เรา นะหมดนะที นะตายไปไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวดูของดีอีกสักองค์ โชคดีมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับขอบคุณทุกพี่สมนึก อาจารย์เชพี่เสน่ห์พี่วุฒิมะนาวก็มาเอาเทียนนะ พี่สมนึกก็มาเอาของขวัญเอ้าโชคดีมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ